อุ้ยด่านนี้อย่างชอบ อย่างชอบเลยด่านเนี้ย <coughs> โอเคไม่หลุดนะ ปั่นไฟกันเร็ว ปั่นปั่นกันไว้เรา ไม่ทำไมกล่องม่วงมันหมดช้าจังวะ ไม่ช้าละหมดไวละแต่ว่ากล่องธรรมดาหมดไวกว่านี้อ่ะ <coughs> เดอะเลทหรอ โอ้โห ไอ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  แบบวิ่งลายเดียวกับ กูอีก โอ้โห โดนไล่ไปเลย เอาเอออะไรล่ะฆาตกรเอออะไรเรา เอา เอาเอออะไรเรา เอออะไรเรา เอา เอออะไรอ่ะ วุ้ย <laughs> อย่า อย่า แม่งเอ้ย ไอเดอะไวท์นี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวเอาคืนแม่งมันเดินติด จะจำไว้เลยเดี๋ยวไว้เนี่ยตัวดีเลย <coughs> มึงมึงไม่ต้องมึงไม่ต้องมาทำเป็นดีไม่ต้องมาทำเป็นดี ไม่ต้องมาทำเป็นฮิวกูหรอกไม่ต้องหรอก ไม่ต้องมาทำเป็นฮิวกูหรอก เออ เฮ้ยไม่กระทืบด้วย เฮ้ยเอาดิ เอาดิ เอาเรื่องอ่ะ เอาเรื่องอ่ะเออ กระทืบไปตอนแรกก็จบก็ได้วิ่งไล่ต่อ ความมันอ่ะความมันน่ะรู้จักเปล่า ตรงนี้มีไม้นะฮะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> มีหัวหมูอีกต่างหากโอ้โห อ่า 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 ดีนะมีคำว่าเย่ออกมาเนี่ย <laughs> ความหมายเปลี่ยนเลยนะเนี่ย อ๋อ <coughs> เสร็จเรียบร้อยเปิดกล่องเปิดกล่องก่อนนะ มีคนปั่นอยู่แล้วก็เปิดไปก่อน ถ้าเราได้ไฟฉายคือจะ perfect มากเลย เดี๋ยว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 เห็นนั่นน่ะ อ๋อเขาไปไล่กันอยู่ กล่องเครื่องมือเหรอ ผมอยากเก็บสปรินเอาไว้อะ ไอ ไอเดี๋ยวไว้นี่ไง โอ้ย คันจมูก เกมอะไรครับพี่เกม Dead by Daylight ครับผม เดี๋ยวจะมี Dead by Daylight ทางมือถือมานะฮะ จะปล่อยไปในวันที่ สิบหก เมษายนนี้นะฮะ <coughs> ยังไงอะช่วยปะเนี่ย อยากแกล้งเขาอะอยากแกล้งฆาตกรอะอยากแกล้งอะเขาก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะตัวเนี้ย <coughs> ไม้ตัวนี้มีนะยังมีเล่นได้อยู่นะ <coughs> อยากแกล้งอะอยากแกล้งอยากแกล้ง ไปดิวิ่งไปดิรีบบอกให้ ปีนตีไม่โดนหรอกนะโยโย่เออไม่สนใจด้วยโอ้โหอะไรอะ อะไรอะไม่สนใจเฉย ปั่นไฟก็ได้วะฮะ อุ้ยสนใจแล้วสนใจแล้วสนใจแล้วแม่งวิ่งสวนมาตรงนี้อีก ใครจะไปคิดเราจะมาไอ้บ้า ก็นึกว่าไม่มา <coughs> โดนจุกยับอะบอกเลยโดนจุกยับอะอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่หายตัวโดนจุกยับอยู่ ไปละจ้า ไปละจ้าคอเด็ดโดนตีสักทีหนึ่งนี่คอเด็ดอะคอเด็ดจะไม่เคยโดนคนแขวนโดนเล่นเลยอะสักทีดิ <coughs> เออ โดนตีแล้วเออ ว้าฮ่าฮ่า เอาดิเอาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิเออ กูที่ไหนแล้วเออต้องกระทืบไม้ไม่กระทืบแล้วเล่นไม่ได้ รู้หรือเปล่า ก็มาดิจ้ะอุ้ยหายตัวแล้ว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  ย่อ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 เออก็มาสิ เอาดิเอาดิอยู่ตรงไม้อะ เอาดิ เอาสิจะโผล่ไปทางซ้ายทางขวาเอาสิ ก็อยู่ตรงไม้อะ ไปรอล้มไม้อะเอาดิ ไม่มาว่ะ <coughs> ไม่มาว่ะ ไม่เห็นเงาอ่ะ หายไปแล้วเหรอ ไปไหนวะ เอาหาย เอา เอาหายเฉยฆาตกรหายเฉย ทำไมอ่ะทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ งอนหนอ ไม่ได้งอนนี่หว่า แต่แค่มันอยู่กันตรงนี้ เหมือนเราไปบูลลี่เขาอ่ะดูดูดู อ่ะกระทืบกระทืบก็ไม่กระทืบ สปินมาว่าตีไม่โดนย่อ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 เออเออย่อใส่เอาดิย่อใส่ย่อใส่ย่อใส่ นี่แน่นี่แน่ย่อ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 เออ นั่นแหละนั่นแหละ นี่ไอ้โดนไปดิสเต็ปนี่ไง นี่ไง <laughs> หัวร้อนแล้วหัวร้อนแล้วฆาตกรหัวร้อนแล้ว หัวร้อนแล้ว <coughs> เครียดแล้วนะเครียดแล้วนะเครียดแล้วเครียดแล้วฆาตกรเครียดแล้ว โอ้ลีชีต เจ้าหรอเอาหรอเจ้าหรอ จำได้ไหมว่าโดนสตันไปแล้วน่ะเจ้าหรอ เจ้าจริงๆหรอ อุ้ยขวักมือเรียกทำไมวะ อันแน่รู้ดีนี่รู้ดี ไอ้นี่มันรู้ดี วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมออกมาวิ่งฉีกมาให้เขามองไม่เห็นให้เขามองไม่เห็น รู้ดีรู้ดีเอ้ยยังงงยังงงยังงง <laughs> ยังงงอยู่ยังงงอยู่ เออเออเอาดีเออยังงงอยู่ <coughs> เห็นบอกว่า ไปแล้ว <coughs> เล่นด้วยอ่ะตอนแรกเห็นเปิด Rainbow Six <coughs> หัวร้อนแล้วนะ เขาคงหัวร้อนแล้วนะแต่ตรงนี้ไม้เราเล่นเยอะแล้วด้วย <coughs> ปั่นไฟแล้วกัน แต่แต้มไม่น่าถึงสามหมื่นสองว่ะแต้มปั่นไฟมันน้อยอ่ะ อุ้ยชิบแม่งปั่นเสร็จดิ อุ้ยแล้วเพื่อนโดนแขวน <coughs> เพื่อนไม่เบเลยว่ะไม่เบสิกเลยว่ะ มา มา อุ้ยมาอุ้ยมาอุ้ยมาเขามา เขามาเขามาเขามา เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่เขาไล่อยู่ แตงโดนก่อนทีนึง ไม่โดนไม่โดนอ่ะ <laughs> ยังไงก็ไม่โดน ยังไงก็ไม่โดน อะไรของเขาวะ หายตัวอีกแก <laughs> หัวร้อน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 ยับยับ หัวร้อนยับยับ เปิดแล้วตัวเปิดแล้ว อยู่ไหนอะ อยู่ไหนกันน่ะ อู้อยู่นี่ โอ้ย มัดงัด <laughs> แต้มไม่เต็มว่ะ โอ้โห นิดเดียวสาวแกล้งซะเยอะ ฆาตกรแรงสิบเจ็ด <laughs> ก็ว่าอะไรไปเล่นกันอย่างนี้